สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคลิปนี้นะคะ เราจะมาสอนคุณ เราจะมาสอนภาษาอังกฤษคุณกันค่ะ เป็นภาษาอังกฤษที่ยิ่งกว่า N Concept สมศรียังอายแล้ว Wall Street จะต้องเจ๊งเลยนะคะ เมื่อเจอนี่ค่ะ ดิฉันสอนค่ะ ตอนแรกนะคะ ด้วย accent ที่ดีเลิศของฉัน ดิฉันจึงรับประกันได้ว่าทุกคนที่เรียนภาษาอังกฤษกับฉัน จะต้องเอ่อเอ็นติดได้จุฬาธรรมศาสตร์หรือไม่ก็มอเกษตรนั่นเองนะคะ ถ้าไม่ได้สถานที่นี้ก็แนะนำให้ไปเรียนรามนะคะ นี่ค่ะ ตอนแรกเราก็ต้องมาแปล paragraph แรกกันก่อนนะคะสำหรับ paragraph นี้ค่ะ อ่า กับ accent ที่ดีเลิศของฉันนะคะ มาอ่านค่ะ อ้าวเฮียปิดไฟแล้วใครจะอ่านอ๋ออีดอก มองเห็นไหมคะ นักเรียนทุกคน
การบ้านเหรอ
มันอ่านว่าอ่า personal นะคะ เรานี่คือ accent ที่คนอังกฤษแท้ๆใช้กันนะคะอ่า personal นะคะ นี่คือ accent ที่คนอังกฤษดีๆนี่หน้า thank you ค่ะ thank you you're welcome ด้วยนะคะ you're welcome ด้วยนะคะ ถ่ายให้หน่อย thank you ค่ะ thank you นี่ค่ะซูมค่ะนี่ค่ะ paragraph แรกอ่ะ personal นะคะอ่ะ personal นะ narrative นะคะ narrative ทีฟนี่คือ accent อังกฤษแท้ที่ทุกคนบอกว่ามันไพเราะ มันไพเราะจริงๆค่ะกับ นี่นะคะกับบันแค่บรรทัดแรกกับศัพท์เพียงสามคำอ่ะ personal narrative นี่นะคะนี่คือ accent อังกฤษแท้ๆนะคะ ซูมค่ะ ซูมค่ะ
ถ่ายบ้างอ่ะ
ซูมค่ะ อ่ะ อ่ะนี่ย่อมาจากอะไร อ่ะก็คือหนึ่งนะคะ เราใส่หนึ่งกำกับไว้ข้างบนนะคะ มันแปลว่าหนึ่งอ่ะ personal personal นบคำคำนี้เป็นรากศัพท์มาจากสามคำคือ per นะคะ per sonal so so แปลว่าอะไร so นี่คือ จริงๆแล้วทุกคนอาจจะเข้าใจว่า เอ๊ะ มันจะแปลว่าฉะนั้นหรือเปล่า ไม่ใช่ค่ะ โซนี่คือมาจากกรุงโซลนั่นเองนะคะ กรุงโซลแล้ว per per มาจากอะไร per per มาจากอะไรของคุณเอ๋ย คุณเอ๋ยนี่คือนักเรียนเกรด A ของเรานะคะ per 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 ถ้าคุณลองลากยาวๆมันจะออกเป็น polar ได้นะคะ นั่นเหมือนกับแปลว่า น้ำโพลาริสนั่นเองนะคะ มันจึงแปลว่าน้ำนะคะ น้ำโพลาริส no ค่ะ no no นี่แปลว่าอะไร no ไม่มีความหมาย nope อย่าหลงเชื่อนะคะ นักเรียนจะเจอคำศัพท์นี้ในข้อสอบบ่อยๆ อย่าคิดว่า no จะมีความหมาย no ไม่มีความหมายในศัพท์นี้ ดังนั้นอ่ะ personal จึงแปลว่า น้ำโพลาริสหนึ่งขวดที่กรุงโซลนะคะ เออน่ะ
เลิศมาก
จึงแปลอ่ะ personal จึงแปลว่าน้ำโพลาริสหนึ่งขวดที่กรุงโซลถ้าใครอยากจะเรียนเยอะกว่านี้นะคะ ติดต่อส่วนตัวได้วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย